Hey you nuklengton มื้อนี้มีโอกาสได้กลับมาเยี่ยมยามที่ฮ้าน Warmhouse อีกครั้ง หลังจากที่ อี พี แรกฮ้าน Warmhouse ถูกทีมงาน nuklengton ถล่มไป ห้า ประตูต่อหนึ่ง นอกจากนั้นยังบ่พอ มีลูกค้าหลั่งไหลเข้าฮ้านเพิ่นเต้าพึดเต้าพือ และทีมงานของพวกเราก็ดีใจและเป็นเกียรติที่สามารถช่วยให้ยอดขายของฮ้านเพิ่นเพิ่มขึ้นได้จากการรีวิวของพวกเขาไปในครั้งนั้น และในครั้งนี้ก็ถือเป็นการมาเยี่ยมมายามซื่อๆก็เลยจัดเฟรนช์ฟรายไปเบาๆหนึ่งจาน ต่อด้วย pizza หน้าชีส lover อีกหนึ่งถาดเจ๊ใหญ่ก็เลยโซทาไม่ตาย นารีสมจัดลาก pizza เข้าปากด้วยความพลิ้วไหวประดุจดังสายลม ไอ้บ่าวโตโต้ก็โซทาลาหูอมจันทร์ฟาดฟันกับแผ่น pizza โดยบ่เกรงกลัวความฮ้อนแต่อย่างใดน้องสาวป๊อปปี้ก็เลยโซทากระต่ายไม้จันยึกยักยึกยักกับชีสยืดๆนั่นด้วยความเมามันแบบบ่เกรงใจไผแล้วก็ปิดท้ายกับทูน่าสลัดบอกเลยว่าเด็ดอยากให้ทุกคนได้ลองว้าวบ่ทันสุดความเจ๊ใหญ่กับน้องสาวก็เลยใส่ทาประสานงานนารีสมส่วน กินสลัดแบบยั่วยวนเห็นแล้วก็ส่วนให้หิวตามทางไอ้บ่าวโตโต้ก็บ่ได้ยอมน้อยหน้าเปิดใส่ทาไม่ตายหมาป่าขย่ำเหยื่อลากทูน่าสลัดเข้าปากแบบเท่ๆบอกเลยว่าแซ่บสุด ไปลองซิมเด้อ